ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ พบกับผมเช่นเคยครับวันนี้มาอัปเดต งาน วันแรก นะครับที่ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์ เนื่องจากว่า งานขุดฝั่งนี้มันใกล้จะเสร็จแล้วรอแต่ฝั่งทาง บ้านอารมณ์พนูนะครับ จะมาขุด ประเดิมวันแรกก็คือวันนี้นะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้ พี่น้องได้ชมนะครับ การทำ slope แล้วก็ทีมงานแต่ละทีมงานก็ เริ่มจะมาแล้วนะครับ มาชมกันต่อนะครับภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นการทำ slope ได้สวยงามมากปิด job งาน นะครับ ฝั่งทางนี้ไม่รู้ว่าจุดตรงนี้ จะเริ่มก่อสร้าง ปรับปรุง ที่กั้นฝายน้ำได้ ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ครับว่า ผู้รับเหมาที่มาทำการ รับเหมางานขุดลอกชลประทานเวิลเวงแห่งนี้ จะมี หัวคิดที่จะสร้างบริเวณตรงนี้หรือไม่นะครับ ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็ต้องขอ บอกข้อมูลได้เพียงเท่านี้ครับเพราะว่า เท่าที่เห็นก็จะมีอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของชลประทานครับ กำลังทำ ที่กั้นฝายน้ำ ชลประทานนะครับ โดยการวางท่อ หลายอันเหมือนกัน แล้วก็มาวาง ใช้ช่างมา จากทีมงาน ลำปลายมาศนะครับติดต่อมาทำ นะครับ ภาพที่ทุกคนได้เห็นนั่นก็คือว่า ภาพส่วนที่ ผมได้เก็บภาพมา ครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ งานก็ยังคง ดำเนินการต่อไปเรื่อยครับ จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ นะครับ โครงการก็จะอยู่ประมาณเดือนเมษา ปีหน้านะครับไม่ใช่ปีนี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายเดือน ก็งบประมาณ9 ล้านนะครับ9 ล้าน ก็ จะต้องทำให้มันดูสวยสะอาดตาสมกับราคาที่ได้งบมาจากทางภาครัฐมานะครับ ก็วันนี้ก็ทีมงานรถแมคโคร ทีมงานช.การช่างที่ดูแลงานจุดตรงนี้ก็ยังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆลุยกันจนกว่าจะเสร็จงานนะครับ กว่าจะเรียบร้อย งานหน้าดินฝั่งทาง บ้านอารมณ์พานุฝั่งนู้นก็ เหลืออีกเยอะนะครับเหลือ อีก หน้าดินอีกหลายคิวครับ เป็นหมื่นๆคิวครับ ผมไม่สามารถระบุได้ว่ากี่คิวกันแน่ครับ ครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงที่บรรยายภาพเสียงที่ไม่ค่อย จะถูก ตาม ภาพ เท่าไหร่นักเพราะว่าผมใช้วิธีอัดเสียงเอาเพราะว่าไฟล์วิดีโอภาพนั้น เกิดมีปัญหานะครับ ผมก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับ ก็ขอ จบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ